ครับ สวัสดีครับ สมาชิกนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ว่าได้กดไลค์ กดแชร์ Facebook YouTube ต่างๆนะครับ รู้สึกว่าจะมีกำลังใจมากขึ้นในการทำคลิปต่อๆไปครับ นี่ก็นานแล้วไม่ได้ทำคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อนักตกปลานะครับ ก็ถือว่าเป็นการ แนะนำนะครับ ไม่ได้ว่ามา จะมาสั่งสอนหรืออะไรนะครับ เป็นการช่วยช่วย อะไรดีๆ รู้อะไรดีๆมา ก็อยากจะมาแนะนำให้กับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักตกปลานะครับ ต้องขอบคุณทุกกำลังใจครับ บางบางวิวเนี่ยผมไปดูแล้วเกือบแสนวิว <laughs> ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็เลยมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไป ช่วงนี้เห็นงานจิ๊ก พวกงานอินซีงานอะไรขึ้นมาเยอะนะครับ ก็เลยอยากงานแคสอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำ คลิปเกี่ยวกับการทำปลายสายของงานที่เกี่ยวกับงานสลิงกับปลายสายงานจิ๊กงานแคสนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่เสียเวลา ปกติแล้วที่เราจะเคยเห็นก็คือว่า สมาชิกเนี่ย จะชอบใช้วิธีนี้กัน นะครับ ก็คือจะใช้อาจจะเป็น solid หรือว่าเป็นลูกหมุนนะครับ ผูกกับเบ็ดนะเบ็ดจิ๊กนะครับ อาจจะเป็นสายสลิงไส้ไส้ในสาย assist อะไรเนี่ยนะครับ แต่มักจะใช้วิธีการผูกแบบตายตัวนะครับ เห็นไหมครับ จะใช้วิธีนี้กัน ซึ่งถ้าการผูกแบบนี้เนี่ยสลิงเนี่ยก็จะเกิดการจิกอ่าการตอนตอนที่เรามัดเนี่ยจะหงิกงอนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหงิกงอ เพราะเกิดจากการมัด นะครับ แล้วเมื่อบางทีเนี่ยเราเราใช้งานไปเนี่ย มันจะเกิดเหยื่อเนี่ยจะเกิด action บิดสลิงไปบิดไปบิดมาเนี่ย สลิงตัวเนี้ยก็จะจะพับ บิดงอแล้วก็เสียรูปทรงหัก แล้วก็จิกไปจิกมาเหยื่อหายไปโดยแบบ แบบงงๆ เอ้ยเหยื่อหายไปได้ไง สงสัยโดนอินทรีกัดสากกัดโดยที่ไม่รู้ตัวจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ตรงเนี้ยมันจะเกิดการบิดไปบิดมาพลิกไปพลิกมาเพราะแรงดึงของเหยื่อนะครับทำให้สลิงตัวเนี้ยหักนะครับ เป็นวิธีการผูกแบบการมัดตายตัวนะครับมันคือข้อเสียนะครับ ต่อมาบางคนก็รู้ข้อเสียตรงนี้ไป ก็จะเริ่มใช้วิธีโดยการใช้สลิป นะครับ บีบ โดยให้ตรงบริเวณลูกหมุนหรือว่าตัว solid เนี่ย นะครับ มี มีเขาเรียกว่ามีรูมีห่วงนะเห็นไหมครับ ซึ่งอาจจะทำให้มีการแบบเคลื่อนไหวอิสระมากขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีนี้แต่แต่ก่อนผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ แต่เราอาจจะเปลืองอุปกรณ์หน่อยปลายสายหน่อยเราต้องมีพวกสลงสลิปอะไรเงี้ย มีคีมหนีบอะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะดูแบบ วุ่นวายนะครับ อาจจะดูมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมา มาแนะนำการมัดพวกงานจิ๊กงานแคสที่ใช้สลิงประกอบลูกหมุนลูก solid นะครับ ที่มัดกับเบ็ดจิ๊กเนี่ยนะครับนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะมานะครับ ก่อนอื่นเลยอ่าเนี่ยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ผมใช้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีการมีห่วงมีรูนะครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นอิสระ แล้วก็ไม่มีแม้แต่ว่าพวก สลิปอะไรใช้นี่ ใช้สลิงในการมัดล้วนๆ ซึ่งต้องเข้าใจว่าแล้วก็สายไม่หงิกงอไหมครับ ต้องซึ่งเข้าใจด้วยว่าการใช้สลิงในการมัดเนี่ย คุณจะต้องไม่มีเงื่อนที่ซับซ้อนนะครับ เพราะว่าสลิงเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนเชือกเหมือนเอ็นนะครับ ที่ว่าต้องมัดซับซ้อนแล้วมันจะมัดได้ ดังนั้นเราจะใช้เงื่อนแบบไหนยังไงในการมัดที่ไม่ซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เริ่มที่เราใช้สลิงนะครับนำมาก่อนนะครับ สลิงนะครับ เป็นสลิงดีๆหน่อยนะครับ นิ่มๆนะครับ ครับ ส่วนผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ นิ่มผมชอบใช้ ก็ประมาณสักสามสิบสี่สิบปอนด์นะครับยี่สิบอาจจะเล็กไป แต่ว่าถ้างานไม่โหดมากนะครับ งานไลท์ๆอาจจะสักยี่สิบก็ได้ แต่ผมเนี่ยผมจะใช้อยู่ประมาณสามสิบสี่สิบนะครับ สลิงตัดเข้ามาก่อนเลย แล้วแต่ความยาวที่จะชอบนะครับ ส่วนมากก็จะแนะนำอยู่ประมาณสามสิบเซนนะครับ ผมก็จะตัดอยู่ประมาณสักสี่สิบมัดอะไรเสร็จก็จะอาจจะเหลือสักสามสิบเซนนะครับ เพราะผมมองว่า บางทีมันแย่งกันหรือไงเนี่ย มันชาร์จมาเนี่ยอาจจะโดนสลิงเนี่ยก็เผื่อให้ยาวหน่อยแล้วกันนะครับ ครับ เราก็ใช้สลิง นะครับ แล้วก็เอาเบ็ดที่เรามัดไปนะครับ นี่ผมตัวนี้ นะครับ นี่ผมเอาตาเดียวนะครับ ผมแค่ว่าเอามาให้ดู บางคนอาจจะใช้สองตาก็แล้วแต่นะครับ เป็นสาย assist สลิงใส่ไส้ในนะครับ ห่วงเนี่ยเป็นห่วง solid แล้วกันนะครับ ตัวนี้ บางคนอันนี้ผมจะใช้ห้อยตูด ผมจะใช้ solid นะครับ บางคนก็อาจจะใช้ ลูกหมุนก็แล้วแต่นะครับ เบ็ด jig ผมไม่กล่าวถึงแล้วกัน ผมจะมาพูดถึงสลิงนะครับ นี่นะครับสลิง เริ่มเลยนะครับ เราก็มัดสลิง ไม่ได้ใช้ไม่ได้รอดอะไรนะครับ อยู่อย่างนี้ มัดขึ้นมา เป็นปมหนึ่งปม นะครับ เห็นไหมครับ เป็นปมหนึ่งปม เห็นแล้วยัง เห็นนะครับ เป็นปมหนึ่งปม สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปในห่วงของ solid นี่นะครับ ห่วง solid สอดแล้วยัง นี่นะฮะสอดแล้ว แล้วนำปลายสายสลิงนะครับ สอดเข้าไปในห่วงที่ในรูในรูนะครับ ในรูที่เราทำเราที่เราทำขึ้นมา สอดเข้าไป ปั๊บ นี่เห็นไหมครับ เข้าใจนะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้ อ่าเราก็ปรับระยะเลยว่าเราอยากจะเท่าไหร่ เหมือนผมผมไม่อยากให้มันเป็นห่วงที่มันโตมากกลัวจะไปเกี่ยวตาเบ็ดจิกนะครับ ผมก็จะดึงเลยนะครับ อืมล็อกเลยว่าเราจะยาวเท่าไหร่ ล็อกไปเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมล็อกแล้ว จากนั้นก็ พันนะครับ พันเหมือนเราต่อลูกหมุนนะครับ จับตรงนี้ครับ จับตรงนี้ เหมือนกับเราต่อลูกหมุนแล้วเราก็พัน ประมาณสามรอบก็พอนะครับ นะครับ แล้วเราก็แทงขึ้นมา แทงตัวมันเองนะครับ แทง แทงรูที่เราพันเมื่อกี้ครับ เหมือนเรามัดลูกหมุนทั่วไปครับ ใช้เงื่อนทั่วไป นี่นะครับ รูมันรูมันบีบ ประมาณสักสามรอบก็พอนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าสลิงเรามัดเยอะมันจะช้ำเปล่าๆนะครับแล้วก็ดึงนะครับแล้วก็ดึง มัดเสร็จนะครับดึง ดึงเลยนะครับ ผมใช้คีมดีกว่านะครับ อืมแล้วก็ดึงนะครับ อืม ลูดไปแล้วก็ลูดไปนะครับเห็นไหมครับ โอเคไหมครับแข็งแรง ดึงหน่อยนะครับผมดึงหน่อยเออจึงดึงกับสลิงให้มันแน่นนะครับกลัวมันแต่จริงๆแล้วมันแน่นมากไม่หลุดหรอกครับ แล้วก็ตัด ตัดปลายออกนะครับปัดตัดปลายออก ปึ๊บเห็นไหมครับ เห็นยัง สวยงามนะครับ ห่วงเป็นอิสระนี่ครับ เงื่อนนะครับไม่มีรอยสายทำให้เราต้องแบบสลิงหงิกงอนะครับ เห็นไหมครับ อืม นะครับ นะครับแล้วปลายอีกด้านหนึ่งความยาวก็นี่นะครับผมก็อยู่ประมาณสามสิบเซน อีกด้านหนึ่งเนี่ย เราจะมัดกับสายฟลูโรคาร์บอนที่ต่อมาจากสาย พี อี อ่าของรอกนะครับ เรานำไปฟลูโรคาร์บอนเราก็ต่อแบบเหมือน เงื่อนที่ใช้ใช้ที่ก่อนหน้านี้ที่คลิปที่แล้วผมทำไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะครับ นะครับผม ปั๊บ นะครับ เราก็แทงเข้าไปเลยนะครับแทงเข้าไป มัดเหมือน อ่าเราเริ่มต้นหัดตีกับป้อมครับจะมักจะใช้เยื่อเงื่อนนี้กัน นะครับ นะครับ แล้วก็ล็อกบีบไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็พัน นะครับพัน พันนะครับนี่ฮะบีบเลย แล้วก็พันตัวเอง พันจาก อ่าล่างขึ้นข้างบนนะครับ ที่เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมแนะนำว่าเป็นสลิงต่อกับ อ่าต่อกับสายฟูโรนะครับถ้าใครเคยติดตามผมก็คือจะใช้เงื่อนตัวนั้นนะครับ ได้เลยนะครับแล้วก็ดึง นะครับนี่นะครับ เป็นปมสวยงาม ดึง สลิงหน่อยเอ๊บชึงแล้วก็ดึง เอ็นหน่อยปั๊บ นะครับ อืม โอเคนะครับตัดตัดสาย ฟึบ ตัดสลิง ปึ๊บ นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรอยต่อ ของตัวสายฟลูโรคาร์บอนกับสลิง ตัวนี้ ก็จะเป็น รอยต่อของสลิงกับชุดของเบ็ดจิกของเรา เห็นไหมครับว่ามัน เป็นธรรมชาติมาก นะครับ ไม่มีสลิป ไม่มีการต่อที่ยุ่งยากนะครับ เห็นไหมครับ สายจะเป็นเนื้อเดียวกันกับสลิงโดยซ้ำไป ไลท์ที่สุดแต่แข็งแรงที่สุดนะครับ คำพูดนี้ผมจะชอบพูดสม่ำเสมอเวลาการตกปลา ไม่ว่าจะงานหน้าดินงานจิ๊กงานแคส ตกปลาเนี่ย ถ้าเราทำอุปกรณ์ให้ไลท์ที่สุดแต่แข็งแรงที่สุดเนี่ย ลดการระแวงของปลาหลายๆอย่างนะครับ มันจะตกปลาได้ดีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันแล้วกันนะครับ ในช่อง YouTube Facebook พันกายนะครับ YouTube ก็เป็นกริดนะครับ Grit Nakorn นะครับ กริด Grit Nakorn นะครับ ใน ในกริดนะครับ กริดดี YouTube นะครับ ไอ จี ก็จะเป็น Grit Nakorn นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ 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 ที่รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ